สวัสดีครับ คุณครู บุคลากรทางการศึกษา ท่านผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานในสังกัด และองค์กรในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนนักเรียนนักศึกษา และผู้ปกครองที่รักทุกท่าน เนื่องในวาระดีๆขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมพลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขอส่งความสุขและความปรารถนาดีไปยังทุกท่าน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา กระผมต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของรัฐบาลและของกระทรวงศึกษาธิการไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้พวกเราได้สานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยใช้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อสร้างเครือข่ายในการมุ่งสร้างการศึกษาเท่าเทียม ต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัยได้มาตรฐานสากลอย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว ภายใต้แนวคิดปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศ เพื่อพัฒนาคนไทยทุกคนในทุกช่วงวัยให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ มีศักยภาพและความพร้อม สนับสนุนการพัฒนาประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อแข่งขันกับประชาคมโลกได้ต่อไป และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ ก็ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดหวังสิ่งใด ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ